ไข่ทอดชะอม ผักขา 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 พี่น้อง ทอดไข่ใส่ผักขา บึ๊บ นี่ ผักขาบ้านข่อยเอิ้นผักขาเด้อ ชะอมนั่นเด้อ ชะอมคนไทยเขาเรียกชะอม บ้านข่อยเอิ้นผักขา โอ้ หอมกลิ่นผักขา ทอดไข่ใส่ผักขา เขาเอิ้นไข่ทอดชะอมแหม ไข่ทอดชะอม ตาแซ่บบ่พี่น้อง เบิ่ง ดู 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 ให้มันสุกก่อน ให้มันกรอบๆ ปิ้นบึ๊บ โอ้โห พอแล้ว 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 บึ๊บ บึ๊บบับ บึ๊บ <laughs> หอมกลิ่นผักขา หอมกลิ่นผักขาเนาะพี่น้อง แซ่บครับ เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว มา ไปซอย ไปซอย บึ๊บ สับ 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 เป็นชิ้น เป็นชิ้นนะ เป็นชิ้น เป็นชิ้น จะได้กินง่ายๆ นะ โอ้โห เป็นชิ้น เป็นชิ้น เลย มาพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟจ้า กับข้าวสวยร้อนๆ มาจ้าทุกคน มากินนำ yaiban เด้อ ไข่ทอดชะอม หรือไข่ทอดผักขาบ้านข้อย